สวัสดีค่ะพบกับเซลแนนโตรดีสาขาเครือสหพัฒน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอแนนแน่นอนต้องเจอของดีแน่นอนนะคะ จัดรถ flash sale ต้อนรับปีใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max X Series นะคะแคปสูง ตัวนี้ราคาเริ่มต้นตอนแรก 499,000 บาท ลดราคาเหลืออยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ flash sale ไปเลย 20,000 บาทลูกค้าค่ะผ่อนอยู่ที่ 8,700 นะคะ 84 งวดนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตมีประวัติผ่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีประวัติผ่อนนะคะ ผ่อนที่ 9,084 งวดนะคะ ออกรถ 2 บาทนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ ตัว Z เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะไมล์อยู่ที่ 125,000 กิโลนะคะ มีกล้องถอยให้นะคะ ระบบจอเป็นระบบ touch screen นะคะ มี navi ให้นะคะ เอามา flash sale นะคะ ต้อนรับปีใหม่ให้ลูกค้าบอกแล้วว่าบอสเราใจดีนะคะ จัดหนักจัดเต็มไปเลย ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กเวลนะคะ ขอบ 18 ให้ 1 ชุดนะคะ มาดูนะคะสำหรับเครื่องเกียร์นะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ รับประกันรถเดิมแน่นอนนะคะ ตัวนี้ใส่โช้คมาให้แล้วนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจตึงๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ Isuzu X Series 2.5Z ตัวสูงนะคะ flash sale 20,000 บาทนะคะ ตอนนี้ขายอยู่ที่ราคา 479,000 บาทนะคะ ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ใครสนใจติดต่อแนนได้เลยนะคะ ที่โตรดีสาขาเครือสหพัฒน์นะคะสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนกับ X Series ปี 2013 คันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เราโตรถดีผ่านช่องทางนะครับ YouTube นะครับ เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคนะครับนะ ก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ